จังหวัดสงขลา วัคซีนเรา เวลาเข้า
จะตรวจข้างบน
ซื้อตั๋วคนละเท่าไหร่คะ
คนละสามสิบบาท ถ้าอายุหกสิบปีก็ไม่ได้เสียค่าบริการเข้าฟรี
กำลังขึ้นถ้ำแล้วนะคะ ทุกคน
มามามานี่
Naphat รอก่อนนะคะ
เอาเรื่อง
ตาตารอก่อนให้พี่เขาไปก่อน
เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายรูปประตูเต่าก่อน
ถ่ายคู่ไหม
แต่ขาขึ้นบางกลุ่ม สามสี่ ชั่วโมงก็มี
อืม
จะค่อยๆขึ้น
กลับค่อยๆ
เร็วไม่ได้ขาขึ้น
อืม
Naphat
ไปจุดดีก่อน
เดี๋ยวพักก่อนนะครับ
นี่ไปยืนยืนจุดดีไป ไปยืนจุดดีไปเดี๋ยวจะถ่าย Naphat ทีหนึ่ง
ฝั่งซ้ายนี่คืออะไรคะ
ดีโดดีดี
ขาขึ้นเหมือนกันครับ ตอนนี้จะปีนหน่อย ขึ้นไปนี่จะมีไม่ไม่มีบันได
อืม อืม
จะปีนขึ้นนี่
พยายามส่งตัวดีๆลูกส่งขาดี
โอ้ยระวัง
Naphat ระวังนะจับด้วยนะครับจับเชือกด้วยนะ
แต่ถ้าร้อนให้ถอดเสื้อแขนยาวไป
ถอดเสื้อไหมเสื้อข้างนอกมาจะได้เดินง่าย
อ่ะไปครับ
อ่าดิใส่เสื้อ
อ่าค่อยๆถ้ามีเชือกก็จับเชือกได้
รอยรองเท้าเหยียบ
อ่า
อ่ารองเท้าหลุด
ครับ
ก็แม่ไปจับรองเท้าผม
ต้นประดู่
เปล่าหรอกมันโดนเหยียบโดน
แม่ช่วยไปเหยียบแม่ไม่เหยียบครับ
บอม
ควบคุมร่างกายให้พ่อ
โอเค
นี่
โอเค เบบี้ ผมไม่
จากพื้นจากพื้น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดีแล้ว
กี่กิโลคะลูก
แปดร้อยกิโลเมตร
จริงเหรอ อ๋อ นี่ไง จริงด้วย
เหลือแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตร ไม่ใช่กิโลนะลูก
เออกี่กิโลเมตรไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ ตาขึ้นเลยค่ะ
แต่ก่อนนี้ก็ไม่มีบันไดเหล็กนะตรงนี้ ตรงนี้นี่แต่ก่อนนี้จะขึ้นมานี่จะลำบาก
อีกนิดเดียวค่ะ สู้ๆ
มีพลังไหมครับ มีพลังไหมครับ จุดเฮดแล้วครับ ไปกัน ไม่วิ่งไม่วิ่งนะ ไม่วิ่งนะครับ ค่อยๆเดิน
ได้นะ
ขึ้นได้ไหมนะ
ขึ้นได้วิ่งเลยอ่ะ ขึ้นสบายบิ้วเลย
ไปแล้วเหรอ
ไปพักก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวพักดื่มน้ำก่อนครับ
ให้ตานั่งพักก่อน
โอ้นี่ขอนั่งนานหน่อยนะนี่
ครึ่งเดียวเองตา นิดนึง ใกล้ถึงแล้ว
อย่าเร่งนะครับ
เออค่อยๆไป อ่ะ เข้าไปยืนไป
ตรงนี้เริ่มเป็นเกล็ดแล้วนะคะ
เข้าไปนั่งไป
แต่เงียบมันรอบมาแถม
เริ่มเป็นเกล็ด
นี่
จริงหรือเปล่า
มันงูมากมันดูสิงูใหญ่หนึ่งงู
เหมือนอะไรคะ Naphat
งู
เหมือนงูเลย
โอ้เหมือนจริงๆอะนะ
คืออย่าบอกว่าอากาศดีมาก
หินก็เริ่มเป็นเกล็ดไปเรื่อยๆแล้วนะ
คือเจนขึ้นครั้งเนี้ย ตอนนี้ มาครึ่ง
น้องมีอยู่ข้างบนนี่นะ
เกือบครึ่งทางแล้วนะ รู้สึกว่าอากาศแบบดีมีลมพัดเย็น แล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยสำหรับเจนนะ ยังไม่รู้สึกเหนื่อย แต่อีกสักพักเดี๋ยวต้องดูกัน
ค่อยๆไป
ฝากดูตาด้วย เดี๋ยวไปรอตรงต้นบันได
ค่อยๆไปนะครับอย่า
จะเป็นเหมือนลูกเห็ด ให้รอดมาฝั่งนี้เลย ขึ้นไปหาจะสวย
มามาขยับมาฝั่งนี้
เดี๋ยวขอถ่ายด้วยค่ะ
เหมือนเราอยู่ปลายสุดละ
ขยับมาฝั่งนี้หน่อยมันไม่เห็นคนเห็นเออ
นี่ตาตามฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวถ่ายด้วยค่ะ
มันเหมือนเราอยู่ปลายสุด
โอ้เกณฑ์เลยเลย
มันเหมือนเราอยู่ปลายสุดแล้ว
สุดยอดอลังการเลย
อ่ะค่อยๆขึ้นนะครับ Naphat จับขึ้นขึ้นด้วยนะ
พยายามอย่าวิ่งนะอย่าเร่งนะ
เจน
ค่อยๆไป
เจนเฉยๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปตรงช่องแคบก่อนนะ
อ่ะรู้ได้เหรอคนที่สี่ อ่ะค่อยไปครับ
ขึ้นไปข้างบนเลยครับ
Daddy แต่ Daddy เข้า
แต่เข้าไปก่อนเดี๋ยวผมถ่ายให้
โอเคเขาไม่ทัน
เอากระเป๋าวางให้แม่
อืมมาก่อน
เออ
ตอนนี้ใครมาก็ต้องถ่ายนะครับ โอเคมาขึ้น โอเคครับ
ครับ
ตาเร็วกว่า
ตา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นไปคุณพ่อ
อย่าเพิ่งสุดตาอยู่ตรงนั้น
ตาตาอยู่แค่นั้นนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน
รอก่อนรอก่อน ไปขึ้นไปเป็นทีม
อย่าเพิ่งสุด
คุณพ่อ
ตาตาอยู่แค่นั้นนะ
ตาอยู่ตรงนั้นแหละ
รอก่อนรอก่อนไปขึ้นไปเป็นทีม
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวผมถ่าย
เนี่ยเราขึ้นรอไปขั้นๆเนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปถ่ายหันลงมา
ครับ ขึ้นไปอีกนิดนึง ตรงนี้จะสวยนะ
เออหน้าตรงนั้นแหละ อ่ะตรงนี้ได้ไหมคะ
เรียงกันหรือว่า
โอเคยัง
โอเค
จะอยู่นานไม่ได้ครับ
อ่าเขาเริ่มเดินเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาขึ้นมา
อันนี้ช่องแคบแล้วนะคะ
ขึ้นมา
นี่
เดี๋ยวเป็นลม
มุ่งหมาย จุดมุ่งหมายคือเราต้องถึง
พัดลูก สุดยอดเลยนะพัดอ่ะ
สูงสุดละ
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวขึ้นไปนี่มันจะมีที่นั่ง
Naphat เหนื่อยไหมจ๊ะ
ยังยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกใช่ไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบ เยี่ยมเลยเก่งมาก
อุ้ย นั่นมันเอียงเอียง
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งพักตรงนี้ก่อนนะครับ
เป็นการลงมา
ใช่
เป็นลดน้ำหนัก
ย้อนมาจุดไอมา
ถึงจุดไอแล้ว
อากาศดีมากเลย
โอ้ยมีตรงนั้นนั่งด้วยนั่งตรงนี้ดีกว่านะ
ไปนั่งศาลาก่อน
นี่แต่ว่าตรงนี้ตรงต้นไม้นี่จุดไอ
พักพักก่อน
โหนั่งเอาออกซิเจนเลย
เอ้ยไม่ไม่
อากาศดีมากเลยค่ะ
อ่าชี้ชี้ห้าร้อยเมตรด้วยชี้ด้วยชี้ด้วย
อากาศดีมาก
ชี้ตรงห้าร้อยเมตรด้วยหนึ่ง
นั่งเอาออกซิเจน
สองนิ้วชี้นิ้วชี้ แม่ด้วยอ่ะหนึ่งแม่ด้วยแม่ด้วยหนึ่ง สองแชะ
จุดเจแล้วจ้า เหนื่อยไหมล่ะดูไม่มีทางเหนื่อย
อ่าไม่มีสัญญาณแล้วจ้า
สนุกอยู่คนเดียว ถึงเคแล้วค่ะ
แต่ดูพยุงต้นเล็กอยู่บนของ
ไม่ไหว
เดี๋ยวพักก่อน
ถึงจุดเคแล้ว
โอ้ my god สาม สามร้อยเมตร
ใกล้ถึงแล้วครับพักก่อน
สามร้อยเมตร
เราจะขึ้นบันไดเหล็กอีกนะครับพักก่อน ตาพักก่อน
พักออกกำลังขานะ ยิ่งสูงยิ่งสวย
บันไดทางลงอีกทางครับ
แต่ทำไมถึงไม่มีต้นไม้เยอะจังเลย
เราไม่ได้ย้อนมาทางเดิมนะครับ
ใช่
หืม
เราจะเดินเป็นวันเบลเราจะไปเจอกันอยู่จุดเจ
ครับ อ๋อโอเคไปค่ะ
เหรอ
เราจะไม่ได้ลงมาทางนี้นะ
ถ่ายเอาไว้หน่อยสิ
จะขึ้นต่อ
Naphat สนุกมากเลยค่ะมาครั้งนี้
บอกแล้วว่า
หลังอาเจียนสายลัดขึ้นเขาไฟฟ้า
ไปถึงละ
สายลัดขึ้นเขา
ติด
เดี๋ยวพี่ตินจะได้ยินไหม ลองถามตรงนี้
เอ๊ะ
อีกทีนี้ ไป แม่ระวัง
ฟ้าสวยมาก
เยี่ยม เยี่ยม
เดี๋ยวคุณหมาก่อนคุณหมาจะเอาเลยเนาะ
ของขอดูได้ไหม ว่า
โอเคค่ะ
มันมีหมีหรือเปล่า
สามสองค่ะ อย่าเพิ่ง
ในโลก
ครับ
เดิน
มีหมีแต่มันหาย
อย่าเดินชนนะ
โอ้ยอยากมีเครื่องร่อนมันร่อนไปเลย
อ๋อไม่สองมีสองอันเหรอ
แล้วเราไปถ้ำนาคาเดี๋ยวเดี๋ยวจะติด
อ่าไปครับเราจะไปถ้ำนาคากัน
สวยมากเลย
อะไร
เดี๋ยวเราจะลงถ้ำนาคาแล้วค่ะ ถึงแอลแล้ว
เดี๋ยวเราลงถ้ำก่อน ถอดถุงมือได้นะครับ
ตอนนี้เราจะลงถ้ำแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
แล้วก็ขนลุกแล้วค่ะ
มีถ้าถ้าอีกคนหน่อยสายๆคนจะเยอะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปติดคนอื่นเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ขนลุกแล้ว
อ่า
ตอนนี้ขนลุกแล้วก็
เดี๋ยวขึ้นมาเราค่อยนั่งพักเราค่อยไปต่อ
ครับ
เย็นมาก
ถึงถ้ำแล้วครับถึงถ้ำแล้ว
ไม่มีคนนะคะ
ลงไปข้างล่าง
มีแค่กลุ่มเราหนึ่งกลุ่มเราอยู่
โอเคลงไปข้างล่างนี่ถ่ายรูปให้ก่อน เดี๋ยวนะ
สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะจะถ่ายได้หลายมุมให้
โอ้
สวยไหม
สวยสวย
อืม
สวยมาก
แบบถ้าถ้าไอ้นักท่องเที่ยวถ่ายเองจะไม่สวยนะครับ
อืม
เพราะว่าเราถ่ายทุกวันเราจะรู้มุมว่า ต้องถ่ายยังไง ไม่ก็อย่าไปสวยนะ
ก็สุดยอดเลย
มีน้ำกินบ่ อ่าเดี๋ยวนะปัดเพื่อนน้ำใช่ไหมเด่น มีน้ำกินบ่ ได้เข้ามากินบ่เนี่ย
<laughs>
เจอที่ผู้สาวลูกบ่
ดูหินนะคะ หินเป็นไงตา
โอ้โห
สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดงง
ธรรมชาติสร้าง
งงสมึกตึก ค่าเครื่องบิน มาเที่ยวเที่ยวนี้คุ้มมาก ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นลูกอีสาน ไปเที่ยวรอบโลกมาแล้วแต่มาถึงประเทศไทยตัวเอง ที่บึงโขงหลงครับผมบึงกาฬ
ไป โอเคไหม ตาไหวไหมคะ
เพื่อนร่วมทาง
ขอบคุณมากครับ อานภัสหมดยังครับ เรากินหมดยัง
กินให้นั่งนั่งพักก่อนได้
พักก่อนนะ
กินอีกไหมกินให้หมดเลยไหม
คุณตาดื่มน้ำหรือยัง
อ่าตากินน้ำ
อุ้ย
เป็นเกล็ดเลย
หน้างู เฮ้ยตาปาก อันนี้เป็นงู งู
จินตนาการค่ะ
จริงๆมันเขาพูดเลย
บางคนก็ลงไปลงพันทิปให้ ไอประเทศออสเตรเลียมีแสนกว่าคนเขาก็ไปลงให้ คนไทยนะครับ
หันไปดูสิสวยมากเลย
คนไทยที่ออสเตรเลียเขาก็ออกมาจะสวยนะครับ
ค่ะ
เออ แล้วแล้วตรงมุมนี้มุมนี้เอาส
แล้ว มุมนี้เราไม่ได้ไป
มุมนี้เอาสเก็ตหน่อยตรงเนี้ย
อืม
อาถ่ายให้ตา
เดี๋ยวเราจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยว
นะครับ
อยาก
ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
คิดแบบคิดแบบนี่ครับ
เดี๋ยวดิหันมา
เอาไม่เอาไม่เอาไม่หนึ่งสอง
ให้เล่นอะไร
ต้องกระโดดสูงสูง เด็กเด็กเขากระโดดยังไม่เป็น หนึ่งสอง
อ้า
เขาเขาสองสาม
เจ็บขายก็โดด โอ้ยทำไมอินเตอร์ขนาดนี้วะ
อืม
ว้าว
พามาเขารับสั่งไม่ให้เข้า เพราะไอ้ดูข้างบนไม่ได้เหยียบ
ไม่ไง
เรามองตรงข้างบนน่ะเราไม่ได้เหยียบแต่ข้างล่างเหยียบนี่ลบหมด
อ๋อ
องค์พามาเห็นรับสั่งไม่ให้เข้า
รู้สึก
อยู่ข้างบนน่ะจะสวย
ไม่ให้คนเข้าไปใช่
ครับ ลบหมดเลย
เออตรงนี้ตรงนี้ชันไป
มันกระจายเหรอ
อากาศดีมากเลยอ่ะ คือตอนมา เจนได้อธิษฐานขอพ่อปู่บอกว่า พ่อปู่ หนูพาครอบครัวมานะคะ ขอให้วันนี้ แดดไม่ร้อน
เอา
ปรากฏว่าเป็นเมฆอย่างเงี้ย
เอา
ปกคลุมแล้วก็มีลมเย็นแบบ
เพราะอะไรเพราะเป็น
ศักดิ์สิทธิ์มาก มีแดดอ่อนๆแบบไม่ร้อนเลยอ่ะ
จะให้ไปสั่ง
แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยแบบดีมากเลย นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เดี๋ยวเราถ่ายดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน
นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อาถ่ายบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ลอยวันนี้ก็ลอยละมั่ง
เลย
ลอยลอยละมั่งลอยกว่า
หายเหนื่อยเลย
ไม่มีตัวเอ็ม
ตอนนี้เราจะไป หัวพญานาคที่หนึ่ง ถ้ำหลวงปู่วัง ค่อยๆเดินค่ะ ไปเคาะระฆังนะบอก บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่เจ้าป่าเจ้าเขา เทพเทวดาว่า
ดื่มน้ำไหม
ว่าเรา มาถึงแล้ว อ่ะ แล้วพักกินน้ำไหม
ดื่มน้ำไหม
ตา
ตีแรงๆเลย
Naphat ตีแรงๆเลย
ตีให้
ตรงสามครั้งสิ
ใช่สามครั้งครับ
สามครั้ง
เออ
แล้วก็ ลมแรง
สวยมาก ดูท้องฟ้าสิเป็นคลื่นเลย
โอเค
ไม่ใช่ทางนี้ค่ะ ถ่ายรูปมา
ถ้าปิดไม่ให้มันไหลลงก็จะปีนตาม
แน่เลยใช่ไหม ถ้าพี่ปีนมาเป็นไงปีนขึ้นด้วยกันเลย
น่าจะปีนคู่กันแน่
น่าจะปีนคู่กันแน่
น่าจะปีนเร็วคู่กันแน่
เสียดายพี่กัดพี่กัดกับเกสไม่ได้มา สบายระวังนะ
ถ่ายเอาหน่อย
เหมือนเลยนะ
เสียงใช่ไหม
เสียง ตอนนี้เหลืองเข้ามาถ้ำปู่หลวงปู่วังแล้ว สวยมากอากาศดีมากเลย
ยังถอดรองเท้านะครับป้า
ตอนนี้
เข้ามาฝั่งนี้เลย
ตอนนี้ถึงแล้ว โอ้ย ดูเต็มๆก็
เข้ามาฝั่งนี้ครับ ถ้าหน้าฝนนี้จะสวย มาฝั่งนี้นะครับ
เจ๊เดินไปนู่น ตรงนั้นไข่
สุดยอดเลย
ไปเดินนะครับเดินครับ
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวล้ม
ช้าๆค่ะ ถึงแล้วเสียงที่หนึ่งค่ะลูก
เดี๋ยว
นี่ไงเดี๋ยว
ไปอยู่
อย่าปล่อยให้มันไหลลงไปอย่างเดียว
หนูแทบ Naphat นี่แทบจะเดินนำทัวร์อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปเสียงที่สามก่อนนะครับ
เสียงที่สามค่ะ
เสียงที่สามจะไม่ชัดเท่าไหร่ ถ้าหน้าฝนนะจะสวย
อ๋อนี่ก็สวยแล้วนะ อธิษฐานขอพ เสียงพี่สาวนะคะ
แดด
อากาศดีมาก
ครับหนึ่งห้าโมงเย็น คืนสัก กูดกูดกูด
สุดยอดเลย
วาเลกุส
ทางลงแล้วค่ะ
อ่ะไม่ไหวเหรอ
สำเร็จภารกิจแล้วนะคะ
อ่าแล้วอ่ะปกติเลย
เย้ เป็นไงบ้างคะ ถามหน่อยสัมภาษณ์หน่อย
โอ้ดีมาก
บวมเพราะมันกระแทก
สดชื่นไม่ร้อน
สดชื่น ไม่ร้อนอากาศดีมาก
คน คนน้อย
และก็
ที่
เหนื่อยขึ้นไปแต่ลงมาไม่เหนื่อยที่เสริมพลังข้างบนครับ
ที่ ที่แตกที่แตกไม่ใช่หรอก
เยี่ยมเลยเนาะ
ที่ที่แตกเพราะว่าฟัน Naphat อะไปโดน
เยี่ยมเลย พอขาลงแข็งแรงมากเหมือนกับเอาโรคภัยไข้เจ็บไป
ฟัน Naphat อะไปทิ่มปากตัวเอง
ทิ้งข้างบนฝากไว้ข้างบน
แตกอะ
เอาคน
ฟันมันก็เลยหลุด
ร่างกายดีๆลงมาข้างล่างอย่างนั้นเลยครับ
เป็นไรบวมใช่ไหม
<laughs>